นี่นะคะก็มีเพื่อนเราอยู่หนึ่งตัวนะคะ
โอ้ย
ไปบ้านไปหวะไปได้จะไป
จับเอง
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่เกาะนารอบนะคะ เขาจะมีการให้อาหารกับมีสปาสปา
ปลาคาร์ฟ สป
สปาเท้า
เท้า กับน้องกับน้องปลาคาร์ฟ
ก็มีชิงช้าเล่นด้วยนะคะ
อืม
เราจะพาไปเล่นชิงช้านะทุกคน
ไอ้เหี้ยทรายมึงเล่นไป ไอ้เหี้ย
มึงแกล้งเพื่อนมึงแกล้งเพื่อนมึงแกล้งกู
เอาเร็วเร็วเร็วดิ เอาดิ
มาแล้ว เดี๋ยวพาไปเล่นชิงช้านะคะทุกคน
ปลอมมาก
อุ้ยตัวใหญ่มาก
โอ้
มาเห็นมันนะบ่อยนะ
โอ้โหตัวใหญ่มาก
พ่อสีอย่างนี้สวยสีสีส้มขาว
ตายกระโดดลงไปห้ามใส่มากเลย มาเลยไป
ถ้าเรากระโดดไปนี่ปลาก็คงหนีเนาะใช่ไม่กินเราหรอก โอ้โห ก็คือจะแกล้งเพื่อนไง
อ่า
พอแล้ว
อ่า
พอแล้ว
โอ้ยสวยมาก
เอ๊ะ
โอ้
เปิดนั่นพัน
ย
โปงอีปืด
อ่า
โปงเปิดไหมสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมได้หลบเร็วกล้องกล้องกล้อง
เหี้ยเหมือนแกล้งเหี้ยเลย
อุ้ย
เตี้ยมากนะทำไมนั่งเอียงอย่างวะ
เป็นดีเลย
อุ้ย
โอ้ยกูกลัวว่ะ
สวยนะ
ต้องถึงนั่งนั่ง
โอ้
ยังไม่ได้ไปยังไม่ไปเลย
ยังไม่ได้ไปแรงๆเลย อุ้ยเหมือนมันนั่งไม่เต็มมั้ง
เอาไปเอาไป
นั่งแบบนี้
ไม่มีการหยุด หยุดแกล้งกูไม่ได้ เกลียด เกลียดหน้ามึงอะ
หยุดพอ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  นี่นะคะทีมงานนะคะช่วยอย่างเต็มที่
โอ้ย
เฮ้ยมันไม่เท่ากันอ่ะ
แรงกว่านี้อืม
โอ้ย
ขอโทษขอโทษ
โอ้ย
อยู่ในบ่ออยู่ในบ่อปลาคาร์ฟแล้ว
โอ้ย
เขาบอกมึงอะขี้ ขี้เหอะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ที่ไหนจ๊ะ
ที่ยินดีต้อนรับค่ะ
ที่ดูไปอยู่ดูไปอยู่ดู
ชุมชน ไม่เห็น แลนาพาแลถ้ำนี่นะคะ ก็มีเพื่อนเราอยู่หนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวพามาดูนะคะทุกคน
ไหน
เพื่อนเพื่อนชื่อทราย
อะไรนะ
เพื่อชื่อสาย
พี่สาย
เว้ย
เว้ย
อุ้ย แรงเจ็บนะ
นี่นะคะ
สายนะ
เพื่อนพัน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูก็มึงนั่นแหละ
อุ้ย เร็วเนี่ยละจ๊ะ อุ้ยใหญ่มาก
เว้ย
ดูจมูกได้ปะ
ได้อยู่นะ
ฮะ
แล้วก็หน้าเหมือนกันด้วย
อุ้ยแล้วก็คนนี้ด้วย
ชื่ออะไรนะฮานุ
ท่านี้เอามามา เอา
ว้าวแล้ว โอ้โห
อุ้ยลมคอ
มาแล้วลูกมาแล้ว
อุ้ยโดนหัว ไม่ใช่สเต็ปแดนหน่อยเหรอ เออ
และที่สุดท้ายที่นี่เราก็ได้มาชมทุ่งนาสวยๆที่ทุ่งนาป่าไซออกนะครับเป็นไงบ้างนะครับชอบคลิปนี้บ้างหรือเปล่าถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย